こんにちは。私の名前はりょうたです。
私の名前はจุนเดะ
มาเจอกันอีกแล้วนะจงกุ้ง สบายดีไหม
สวัสดีครับ
อืมจำได้ไหมภาษาญี่ปุ่นจะพูดว่ายังไง
จำไม่ได้ครับ
ถ้าพูดภาษาญี่ปุ่น元気ですか
เล่นกี่เดสตา
ใช่แล้วก็ถ้าสบายดีจะพูดว่าให้元気です
はい、元気です。
อ๋อเก่งมากเก่งมากเก่งมากวันนี้พวกเราจะไปทดลองนะแล้วก็ ต้องเปลี่ยนจุดก่อนนะ โอเคนะจงกุ้ง งั้นจะกระโดดด้วยกันนะ
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม โอ้ เป็นตาด้วย
วันนี้พวกเราจะมาทำอะไรกันหรอครับ
อ่าวันนี้พวกเราจะทำทดลอง ภูเขาไฟลาวานะครับ ภูเขาไฟลาวาภาษาญี่ปุ่นคือคาซันนะครับคาซัน
ข้าสั่ง
ใช่คาซันนะครับน่าสนใจไหม
น่าสนใจมากๆเลยครับ
น่าสนใจภาษาญี่ปุ่นคือโอโมชิโรโซนะครับโอโม
โอโมซิโรโซ
ใช่โอ้ยเก่งมากโอ้ยสำเนียงโอ้ยเก่งมากนะยุงกุนเคยเห็นภูเขาไฟไหม
อีเอ
ไม่เคยเห็นนะจริงๆแล้วที่ญี่ปุ่นมีภูเขาไฟเยอะมากนะ เยอะมากภาษาญี่ปุ่นคือทาคุซัง
ทากุนสั่ง
ใช่ทาคุซังนะครับอืมแล้วก็ในญี่ปุ่นมีภูเขาไฟที่มีชื่อเสียงมากๆเนาะมีชื่อเสียงภาษาญี่ปุ่นคือยูเมนะครับยูเม
ทากุนสั่ง ภูเขาไฟฟูจิใช่ไหมครับ
โอ้รู้แล้วเหรอเก่ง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 เคยเห็นไหมเคยเห็นฟูจิซังไหม
อีเอ
อ๋อ แต่ว่าเคยเห็นในรูปในทีวีอะไรเนี่ยเคยเห็นใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ครับฟูจิซังคือ signature ที่ญี่ปุ่นนะครับ
แต่ถ้าระเบิดขึ้นมามันจะเป็นไงล่ะครับ
ถ้าระเบิดจริงๆโอ้โหแย่มากๆนะแย่มากๆใช่ไหม
มันแย่มากๆนะ
ใช่แย่มากแย่มากๆภาษาญี่ปุ่นคือすごく悪い
สกุคูบาลุย
เออเก่งมากเก่งมากเก่งมากอ่ะแต่วันนี้ไม่ต้องห่วงนะวันนี้แค่ทดลองเฉยๆโอเคพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วครับอีกกี่มาชอบ
行きましょうอื นี่จุงคุง นี่คืออุปกรณ์ที่สำหรับทดลองนะ อันนี้ภาษาไทยอะไรครับ
น้ำส้มสายชู
ใช่ถูกต้องน้ำส้มสายชูภาษาญี่ปุ่นคือโอซุ
โอซุ
แล้ว นี่ น้ำยาล้างจานภาษาญี่ปุ่นเซนไซ
เส้นไซ
ใช่เซนไซเออแล้วก็ สีผสมอาหารสีแดงภาษาญี่ปุ่นช็อกเบนินะครับช็อกเบนิอืมแล้วก็นี่ นี่
เบกกิ้งโซดา
เบกกิ้งโซดาภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าจูโซนะครับจูโซ
จูโซ
จูโซนะครับเอ๊ะเก่งมากเอ๊ะพร้อมหรือยัง
จูโซ
พร้อมหรือยังนะ
อย่างอื่นใส่น้ำส้มสายชู
ใช่กลางแรกใส่น้ำส้มสายชู
ลงไปตรงนี้ครับ
สอนจองนะสอนจอง น้ำยาล้างจาน
น้ำยาล้างจานจึงใส่เอง
อันนี้นิดนึงใส่นิดนึงหนึ่งถึงสองหยดนะใส่นิดนึง โอเคสุดท้ายนะอันนี้สำคัญที่สุดนะจุงกุน
เบกกิ้งโซดา
โอเคจุงกุนจุงกุน พร้อมหรือยัง one two three go ว้า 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 โอ้ เป็นยังไงบ้างจุงกุนสนุกไหม
สนุกครับ
โอ้สนุกไหมถ้าพูดภาษาญี่ปุ่น楽しいですかนะครับ
สนุกดีเด็ดกามากเลยครับ
อ๋อไม่ 楽しいですかแปลว่ามันคำถามคำถามนะถ้ารู้สึกสนุกมากก็จะพูดว่า楽しいですนะครับ
楽しいです
เย้ บางครั้งผมก็สนุกมากนะครับยังไงก็ทุกๆคนอย่าลืมติดตามนะครับแล้วเจอกันตอนหน้านะครับ
บาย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 
บ๊ายบาย